ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
5432 Show สมัยแรก
ก็ถือว่าเรฮาเฉพาะพวกเรานะครับคือฮากันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
ยิ้มกันทั้งเมือง ยิ้มกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ
ค่ะ
มาวันเสาร์บ่าย 2เดี๋ยวแล้ววันนี้อะไรคะ
วันนี้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ
เออถึงว่า
เป็นหนุ่ม
แต่งตัวสวยแบบวันนี้ม่วงปากม่วงต้องหูม่วง
ถึงก็สวยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเราเป็นหนุ่มหล่อหนุ่ม AF ขวัญใจแม่ยก
เกี่ยวอะไรกับสีม่วงถามเรื่องสีม่วงอยู่เนี่ย
เออ
มันเกี่ยวอะไรกับ
ใส่ชุดสีม่วง
ก็หนูใส่สีนี้แล้วหนูสวย
อ๋อครับโอเค
เอาไว้ต้อนรับผู้ชายคนนี้ที่พี่เพิ่งจะมานี่ว่างั้นเถอะ
ใช่ใส่แล้วมันเปล่งประกายเผื่อเขาจะ
อย่าว่าแต่คุณเลยครับแฟนคลับก็มากันเยอะเหมือนกัน
ไม่มีเสียงแฟนคลับเลย
เดี๋ยวไปขับหน่อย
ดูจากแฟนคลับผมรู้เลยครับรับเชิญของเราคือใคร
ใคร
ชัยยามิตรชัยครับ
ใครอะใคร
ฉันมาเลยค่ะ
อ่ะ
ตุ้ยเกียรติกมลล่าท้าค่ะ
โอ้ เขาเป็นนักล่าฝันแล้วก็เป็นตัวตลกเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ ใส่อารมณ์เลย
ฮะ
คือธรรมดาก็จะร้องแต่เวอร์ชั่นเดิมๆครับวันนี้มารายการ ที่
ไม่ค่อยใหญ่นะไม่ใหญ่นะรายการเราไม่ค่อยใหญ่
ตลกตลกขนาดนี้ต้องมีแบบว่า cover เพลงมาใหม่
ตลกก็เป็นตลกก็มีแต่แค่เบอร์1เบอร์2เบอร์3ของประเทศไทยเท่านั้นเอง
คือเป็นการเตรียมชีวิตไว้ในอนาคตแบบว่าอนาคตผมจะได้เป็นตลกแบบว่า
ดีมากดีมาก
แบบว่ายุคใหม่
ไอ้ทางนี้พูดให้จบนะไอ้ทางนั้นต้องพูดสู้เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตุ้ยสบายใจได้พวกพี่จะคอยประคองตุ้ยในวันนี้ ตุ้ยได้ดูดีแล้วก็ตลกขบขันเฮฮาเป็นที่ชื่นชอบกับแฟนคลับ
เปิดไฟแล้วเปิดไฟ
ไฟเริ่มมาแล้วอ่ะ
นี่เราลงทุนเองหรือเปล่าล่ะตุ้ย เขาไปทำที่ไหนว่าพี่จะไปทำบ้าง
คืออันนี้เขาใจรักครับแล้วเขารักผมจริงๆ
เหรอจริงๆเหรอเคยมีแฟนคลับไฟลุกตายตรงนั้นไหมฮะ
ไอ้นี่ตั้งเสียงเลยค่ะ ไปยืนนู้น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 
แต่ว่ายืนผิดที่
ยืนผิดที่
ก็เหมือนกันเลยมาเลย อยากอยู่ใกล้พี่
อยากอยู่ใกล้พี่ลงด้วยอยากอยู่ใกล้พี่ตุ้ยด้วย
โซบี คิดว่าพี่ไม่สนใจเราเหรอ
อ้าวให้เด็กไหว้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้คุณตุ้ยพูดถึงผลงานของคุณตุ้ยเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับละครผู้ใหญ่ดีนางมาครับช่อง 3
เอ้ยผู้ใหญ่ พิมชนกเขาเล่นด้วยนี่พิมชนกพลบูรณ์อ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
พิมชนกพลบูรณ์รู้จักเหรอ
นอกเรื่องเป็นพ่อของยายปิ่น
ไม่ใช่
ก็บอกเฟิร์นก็หมดเรื่องพิมชนก
เฟิร์นไหนอะ
ฮะ
เออ
เฟิร์นไหนอะ
อ้าว สเต็กแฟรงก์กับเฟิร์นมา
ถ้าเกิดว่าไม่รู้อะไรให้โทรหาปั๊บ113
ถ้าอยากรู้ว่าสเต็กแฟรงก์กับเฟิร์นอยู่ไหนถามปั๊กกัน
โอ้ยถามมาไม่รู้เลย
แล้วสเต็กแฟรงก์กับเฟิร์นเนี่ยคือเอาชื่อของคนที่เล่นละครเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา
ใคร ครับ
เฟิร์น
เปิด
เฟิร์น
อะไร
เฟิร์นเล่นด้วย
สเต็กแฟรงก์กับเฟิร์นเนี่ยคนรู้จักทั่วประเทศไทยแล้วตอนนี้คนกำลังตามหาว่าอยู่ที่ไหนคนจะไปรับประทานกัน
ครับ ครับ
แต่เฟิร์นเนี่ยคือใคร เขาเล่นเป็นอะไรเขาเอ็กต้าตัวละ300หรือเปล่า ผมสงสัย
อุ้ยจบ
จบตรงนี้
ส่งเรื่องการพูดคุยเรื่อง
เผลอได้เผลอได้ตบผู้หญิง